เอาละครับก็สวัสดีนะผู้ชมทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส พี เค แปดแปดแปด หรือไอ้ลูกป๊าของเรานั่นเองนะผมโอ้โห วันนี้มาเจอกันในเกม Wild Bounty Showdown อีกแล้วนะผมหรือว่าเกมกำนันสาวของเรานั่นเองนะรอบที่แล้วพกมาห้าร้อยแล้วแตกดีไงหมานไงรอบนี้ขอจัดเพิ่มสักหน่อยนะทุนเท่าเดิมเลยจัดไปดีกว่านะไม่ใช่คลิปเดิมนะท่านผู้ชมโอ้โหดูกันดีๆแล้วกันนะผมอ่ะใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมพร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดเข้าไปสมัครด้วยนะลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะกดเข้าไปสมัครกันเลยรับรองแล้วมาเล่นตามแตกกันแน่นอนไปกันเลยดีกว่าเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงครับผมไปฮะ แน่นอนตามสูตรครับผมตามสูตรเด่นดีก็ต้องจัดต่อครับผมสามสิบหมุนเนี่ยยัดกันไปยาวๆฮึบมาโอ้โหมาก่อนครับโผล่ขึ้นมาก่อนเลยครับได้สวยอะ หมาต่อครับผมโอ้โหที่คาวบอยหนุ่มว่าไง คิวมาครับแล้วคูณสองมาช็อตนี้ว่าไง อุ้ยไม่ถึงไหนเลย หมวกมาก่อนครับคูณหนึ่งฮะ โอ้โหเจ ได้เรื่องได้เรื่อง โอ้ เฮ้ยคูณสองดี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 ช็อตนี้ดีคูณสองแต่มาที่หน้าหน้าแบบคาวบอยหนุ่มไงก็ได้เรื่องอยู่ฮะ แล้วเอยังไหลมาอยู่เป็นคูณสองดอกนี้ได้เยอะเยอะเยอะคูณสี่ครับผม คูณแปดว่ะอุ้ย เอาเรื่องฮะจังหวะนี้เอาเรื่องฮะ ยี่สิบสามบาทว่ะท่านผู้ชมมามามาอยู่ ได้กำไรบวกขึ้นมาแล้วผมจากห้าร้อยบาทเรานะ แล้วคูณสองตามไปขวดนะ คูณสี่ที่คาวบอยหนุ่ม scatter scatter ว่าไงเฮ้อเฮ้อโอ้โห ยังครับยังเงียบเชียบฮะ เฮ้ยขวดเหล้ามาคูณหนึ่งครับผมแต่ของดีนะแต่ไม่คูณนะโอ้โห แย่จัง เจมาฮะ โอ้ที่ตัวอักษรนี่แบบนะ เราเจมาต่อครับอีกรอบนึงอีกครับแล้วลามไปคูณสองที่ขวดครับผมสวย คูณสี่ที่เขาบอยหนุ่มแต่มาน้อยไปหน่อยนะ มาน้อยแต่มานานหรือเปล่านะเออ โอ้ยเจนี่ขยันมาจริงว่ะท่านผู้ชม เจเนี่ยหน้าเจนี่ขยันมาแล้วหมวกคูณสี่ว่ะเฮ้ย แปดคูณแปดที่ปืนมีทรงมีทรงว่ะรอบนี้มีทรง โหใครอยากแตกดีแบบนี้นะท่านผู้ชมลิงก์ใต้เมนใต้คลิปเลยนะกดเข้าไปสมัครกันเลยนะผมแล้วมาเล่นตามสูตรผมมาดูนะกดไปพร้อมคลิปที่ผมทำเลยนะผมบอกเลยผมบอกเลยว่าเจ๊งหยอกหยอก ดีแน่นะลองดูลองดูลองดูท่านผู้ชมเดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าผมคุยนะ เฮ้ยตัวอักษรมาคูณสองครับผมแต่มาเยอะนะรอบเนี้ย โหย bet บาทแล้ว แตกดีนะแต่มันมันไม่ท่วมว่ะท่านผู้ชมมันไม่ท่วมว่ะ ขออนุญาต stop แล้วกันนะผมเปลี่ยนดีกว่าผมเปลี่ยน bet ดีกว่า ไปเลย bet สามเลยขึ้นไปเลยดีกว่าสิบหมุนไม่ดูวะ สิบหมุนดูแค่ทรงก่อนนะ สิบหมุนดูแค่ทรงก่อนนะ นี่ไง bet สามแตกมา ศูนย์จุดสาม เป็นไง เรามาอ่าได้เพิ่มมา ศูนย์จุดหก เอ้ยแล้วคูณสองมาดียี่สิบแปดบาทว่ะ มันต้องแบบนี้ท่านผู้ชมบางทีต้อง bet เยอะเข้าสู้นะ เออเริ่มมีทรงละเริ่มมีเริ่มมีทรงละเริ่มมีทรงละ เอ้ย ปืนมาว่ะ โอ้ยเราปืนมาก่อนนี่คูณหนึ่งอ่ะคูณสองโผล่เป็นชิวครับผมเมา คูณสี่คาวบอยหนุ่มบวกกำนันสาวแล้วคูณแปดโผล่มาถึงอะ แต่คูณคูณแปดก็จริงนะแต่ตัวคูณมันน้อยเหลือเกินนะ ไปคูณตัวอักษรนะก็ได้น้อยดิแล้ว A มา Y ว่าไง เฮ้ย คูณสองสิบแปดแล้วคูณสี่มาก่อนนะผม โอ้ยหรือ bet ห้าต้องมาแล้วมั้งอย่างเงี้ย bet ห้าต้องมาแล้วหรือเปล่าฮะ โอ้ย เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับตรงนี้โอ้โหเงินรางวัลเมกาครับหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะเฮ้ย เริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ เริ่มมาว่ะท่านผู้ชม คูณสองโผล่มาก่อนดอกนี้แล้วคูณสี่มาอีกรอบนึงว่าไงคูณแปดยังสวยอย่างสวย อย่างสวยฮะ ดอกนี้ยังดีฮะอย่างดี โอ้โห ลองไงเดียวเราจะลุย bet ห้าไหมท่านผู้ชม ขอดู bet ห้าสักสิบหมุนแล้วกันเนาะ ขอดู bet ห้าสักสิบหมุนแล้วกันนะขอเลยอันนี้ขอเลยอันนี้ขอท่านผู้ชมเลยอะ แล้วมาที่คูณสองว่ะเฮ้ย ห้าจุดห้า เฉยจริงว่ะ เฉยจริงว่ะท่านผู้ชม bet ห้าเราเฉยจริงว่ะเฮ้ยเราเจมาเจมาได้อยู่ คูณสองว่ะโผล่อะ โห ยังไงวะเนี่ย เออคูณสองดีฮะจังหวะนี้คูณสี่มา คูณสี่ไม่โผล่อ่ะ มันไม่ค่อยแตกคูณใหญ่นะท่านผู้ชมไม่ถึงคูณใหญ่เลยอะไม่รู้เป็นไร เออเอมาก่อนนะเอมาก่อนนะสตาร์ทดีแล้วคาวบอยมาเอ้ย มาครับมามา แบบนี้เอาครับเอาแบบนี้เอา ร้อยแปดสิบห้าบาทเงินรางวัลเมกะท่านผู้ชม เฮ้ย ขอถึงพันพอเลยมาขอถึงพันพอเลยมา ขอถึงพันพอเลยมา โอ้ยสวยครับแปดสิบหกฮะ ถึงพันเดี๋ยวไปต่อเกมอื่นต่อเลยเนี่ย เออ แล้วคูณสองมาดอกนี้สวยงามคูณสี่ได้เรื่องฮะ โอ้โหดีเลยฮะจังหวะนี้ดีเลย เอา ต่อไหมท่านผู้ชม ขอดูขอดูอีกสักทีหนึ่งกันพอละอีกทีหนึ่งพอ อีกทีหนึ่งพอ โอเคไม่แตกจบโอเคนะผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง เอส พี เค แปดแปดแปด ไว้ลูกปลาของเรานะเลยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ